นี่ครับก็คือทองหลายเนี่ยก็ค่าเห็นนะครับมันค่ากัน
ยกยกลงยกหากาถึงบาดแห้งเลยดังขึ้น นี่แต่หาห้องใหญ่ๆค่ะปูมค่ะ กันไปเจอคำมันแบบ ไปแล้ว โอ้ยหมกพูด
นี่โอ้บ้านเราคือเจ้า
เพื่อว่า
ว่าบางนี่โอ้ป้าจะนำคือเจ้าหรือว่าถ้าลงวัด
ก็ไม่ลงนะ
เออ
มันจะเห็นงา
เนาะ
เห็นงาค่ะ พูดอยู่ละ
อืม หลายก็จะกระโดดผู้หญิง
แบ่งเอา แบ่งเอา
จะไปล้าง
กินเลยได้กับข้าว
ก็อะไรล่ะ
ไม่ได้แล้วอ่ะ
ไปล้าง
นอนป่าจับแล้วบึง
เฮ้อ
บึงจับเพ้อ
จับเพิ่มไหม ไปที่อูมา
ยังหอนอยู่ ไปหากามา
เอาไปจากเอาเพื่อหรอ
เออ มันก็ป้ายมาสิวะ
เออกินกะปิมันมา พ่อเราเว้ยเอาไปไม่ได้
ปิ่นเลย โอ๊ย
มันฮ้อนนั่นแหละเว้ยพ่อละพ่อ
หอนก็ ลูกเอาเหรอ
มันที่เข้ากันอะไร
อ้าว
เอาก่อน
อันนี้เข้าถึง อืม
ข้าวยังอยู่ห้องนี้
อืม
ตู้ใส่ยัง
ปลาถึง
กินละแม่
เดี๋ยวจะปลากุ้งเอาปลาตัวเกงเฮมตัว ไปเอียว
เอาไปเราปากยังได้
เอาไปดิน
มันเอา มันเอาไป
เอา อีปุยค่ะ
อืม
อีปุยอัน
คืออัน นี่แบบนั้น
เออ
อืม
เนี่ย ไป
อืม มันมาไม่ได้ไปให้เรียนกินด้วยใช่ไหม
อืมโอเค ว่าปั่นเครื่องไปคุณฮะ ขับเบื่อไปแล้ว
เออ
ไปแล้ว
คือกันว่ามันหัวแล้วมาได้อีกเยอะมาก
มันแห้งมาเบื่อทุ่มๆจะไปหาเจอเออ
อืม บินต้องพุ่มก็เอาไม้ควักออกมาก็ยังถืออะไรได้ปะ
มันเจอ
ปะปะทั้งนี้ปะ
สักมันว่าเอาเดินดูดู
เอาคือว่าว่ามันไปเลย
คุงเขา เขาก็เจอหาครูก็ได้เหรอ มันอ่านจะจูกับลงเติมได้มั้ง ว่าเบื่อไปแล้วสะไปแล้วเนาะ
อืม
เจอค่ะ
พระไปแล้วหาเถอะนี่มัน เอาลงเอาลง
แล้วก็แล้วเนาะ
อืม เอาไปด้วยเลย
มันไม่ขาย
อืม
จุ่มมันน้อยล่ะ มันมาคุณมันน้อยเยอะนะ
เออ
ฮะ
มันก็หามาถึงเนาะมาอันนั้น
สองถุง
ไม่ได้เอ็ดกินเลยหรออัน อันถ้าว่ามันที่จะไป
อืม
แต่ว่าเอามาว่าเสียบจะได้ว่าบอกโอ้หวานกะ เอาไปเอ็ดกินมึงนู้เสียบ
งั้นไม่เป็นแต่กินนั่นน่ะนะ
เสียบจะได้มันมัน
น้องเว้ยเห็นแม่นี่เออ
มันมันคน
น่ะมันมันอ่อนอยู่
อืมคนว่ามันมันจะได้
ที่จะ อันเขายีบแล้วไปกินใบๆเด้อมันละหนาวอันโดยไล่นั่น
เออ
มันว่า
บ่เขาไปเอ็ดกินกับคุณ
แล้วกันเนี่ยกินใบ
เออ
แล้วมันหนาว
มันความมัน
น้อยก็เลยกินมันเถอะ
มันก็เอามาเฮมันก็ยังมาเฮ
ทำไปหามาแห้งแต่มันไม่ได้เฮินมัน
อืม ไม่ได้ละมาเฮ
ถ้ามันปลือก็แห้งไปแล้วเนาะ
ไม่ได้กินนะมันกิน
ไม่แห้งไปแล้ว
อัตตากะโมเนาะว่า มาหุ่นมันเดือดเลยคือ ถูกข้ากุก น่ะ ดึงไปตือนะ เออจะส่วนวันไม่ได้สิ
มันไม่ใช่ตัวบุนะ
อืม
ตัวนี้ใช่ไหมมันบุแล้ว เด็กก็ด้วยมันก็ตายเบิดละ ทั้งอันตอนที่ไปเดิน คือห้องมันเนาะจะคือห้องเดินถ้าปูต้นหลังกับไปจุด ตายแล้ว นะครับปลูกไปแล้วเดียว ตอนถ้าปลูกไปเดียวกับไปจุดตายไปแล้ว ก็นั่งอุญุอุญุ เฮาก็ไม่รู้เกิดตายคือเฮาแล้วเพื่อถึง เพื่อถึงไอ้ดอก โอเค
เชดอเอ็นเอ็กอีใครนะครับ